โอเค ฝนตกอะไรตอนนี้วะเนี่ย โอเคเราอยู่ในช่วงปิดฤดูกาลอันแสนยาวนานของเรากันอีกแล้วนะครับ และแน่นอนวันนี้เนี่ยผมก็จะมาทำคลิปประจำปีของเรา นั่นก็คือคลิปส่องเสื้อบอลของปี สองพันยี่สิบห้า สองพันยี่สิบหก ตอนนี้ฝนตกหนักมากๆ ผมไม่แน่ใจว่าคุณจะได้ยินหนักขนาดนั้นไหมก็ถ้าเกิดว่ายังไงก็ขอโทษด้วยแล้วกันนะครับ ผมไม่สามารถที่จะควบคุมฝนได้จริงๆ แล้วเช่นเคยเราจะเริ่มกันที่พรีเมียร์กันก่อน เดี๋ยวเราจะเรียงไปตามตัวอักษรเหมือนเดิมเนาะ ก็ทีมแรกก็จะเป็นอาร์เซนอล ปีนี้เป็นอีกปีนะครับที่ทำเสื้อมาสวยแอบคล้ายๆของปีนี้สักนิดนึงนะผมว่าอย่างไรก็ตามมันก็ดูเป็นอะไรที่ดีกว่าของปีนี้นะ เพราะปีนี้เนี่ยการที่เสื้อมีสีน้ำเงินมากเนี่ยผมว่ามันไม่ค่อย make sense สักเท่าไหร่ บริเวณแขนและคอเนี่ยเป็นสีขาวแล้วก็มีแถบสีแดงตัดนิดหน่อย ซึ่งผมว่าผมชอบมากๆนะเสื้อที่แบบว่าคอเสื้อสีขาวหนาๆหน่อยอะและบริเวณสีแดงบนเสื้อเนี่ยก็จะมีตัวอักษรจางๆนะครับที่เป็นตัว A ทับกันไปเรื่อยๆ เป็นฟอนต์แนวกอตติกสักนิดนึง เป็นอะไรที่basic คลาสสิกแต่ก็สวยดีนะครับผมขอให้ แปด เต็ม สิบ แล้วกัน ชุดเยือนเนี่ยมาด้วยสีน้ำเงินดำตัดขอบแดง pattern เนี่ยก็จะเป็นลายคล้ายๆสายฟ้า ไอเดียของเสื้อตัวนี้เนี่ยมาจากเสื้อเยือนในปี เก้าห้าเก้าหก ซึ่งลายเนี่ยเขาเคยมารีเมคครั้งหนึ่งแล้วในช่วงปี สองพันยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสอง แต่ผมว่าของปีที่จะถึงเนี่ยผมว่ามันดูมีความคลาสสิก มันมีความ detail แล้วทุกๆอย่างมันก็ดูโอเค ถ้าเกิดจะให้อะไรดีกว่านี้ได้เนี่ยก็บริเวณคอถ้ามันเป็นสีขาวเหมือนกับฟอนต์เหมือนกับตราสโมสรเนี่ยมันน่าจะเด่นมันน่าจะป๊อปมากยิ่งขึ้น เสื้อตัวหนึ่งที่น่าจะขายดีแน่ๆ เก้า เต็ม สิบ ไปเลยแล้วกันสำหรับตัวนี้ชุดที่สามเนี่ยมาด้วยสีขาวคอปก ปีนี้ถือว่าเป็นอะไรที่เรียบร้อยสะอาดมากๆ คงจะพูดอะไรได้ไม่มากอะแต่ว่าผมชอบนะการที่ใช้ตราสโมสรแบบว่าปืนใหญ่แล้วก็ไปใช้ตรา Adidas แบบคลาสสิกอะ เจ็ดจุดห้า เต็ม สิบ แล้วกัน ไปกันต่อที่เชลซี เป็นเสื้อที่ดูมีความพยายามดีนะ เหมือนคอนเซปต์ของเขาเนี่ยจะมาจากลายกราฟฟิตี้ในเมือง คือเหมือนแบบสอถึงความแบบว่าเอ่อลอนดอนในเมืองอะไรประมาณนั้น แต่พอลายข้างหลังเนี่ยมันดูเหมือนแบบไอประตูเหล็กงับสมัยก่อนนึกออกไหมประตูหน้าบ้านที่เขาจะงับทีนึงมันก็จะดังๆคอกอะไรแบบนั้นอะสวยไหมมันก็สวย แต่ผมไม่เข้าใจว่าของปีนี้ไอบริเวณสีขาวตรงคอเสื้อเนี่ยถ้าเกิดมันทำให้รอบไปเลยเนี่ยมันก็อาจจะดูสวยไปอีกแบบนะ แต่ว่าพอมันมาเป็นแบบมันเหมือนแบบที่ปัดน้ำฝนนะให้ ห้า เต็ม สิบ แล้วกัน ชุดเยือนเนี่ยทำให้ผมนึกถึงชุดโปรตุเกสยังไงอย่างนั้นเลยคือถ้าเกิดแข่งเกมโชว์แล้วปิดตาสโมสรไปเนี่ยผมก็ทายว่าเป็นเสื้อโปรตุเกสแต่มันก็มีเรื่องราวนะเพราะว่าปี หนึ่งเก้าเจ็ดสี่ หนึ่งเก้าเจ็ดห้า เนี่ยเขาเคยใช้เป็นเสื้อเยือนทีหนึ่งแล้ว และพอมาปีนี้เนี่ยมันก็ตกปีที่ ห้าสิบ พอดีเขาก็เลยเอาหยิบไอเดียเสื้อตัวนั้นเนี่ยมาทำเป็นเสื้อเยือนก็ขอให้ ห้า เต็ม สิบ เช่นเดียวกันแล้วกัน ชุดที่สามเนี่ยจะเป็นชุดแบบแนว template ที่เราจะเห็นในปีนี้ของ Nike ของหลาย ๆ ทีมนะซึ่งเขาใช้คอนเซปต์ Nike เก้าสิบ มันเคยเป็นที่จดจำในช่วงบอลโลกมาแล้ว แต่ด้วยของเชลซีด้วยโทนสีเอยคือผมว่ามันดูขาดขาดอะไรไปสักนิดนึงก็ขอให้น้อยกว่าชุดเยือนหน่อยแล้วกันอ่า สี่จุดห้า เต็ม สิบ แล้วกันลิเวอร์พูลเนี่ยปีนี้เนี่ยเปลี่ยนเป็น Adidas แล้วนะครับแล้วก็เหมือนคนที่แบบเพิ่งเริ่มคบกันใหม่ๆ แล้วก็แบบว่าโชว์เล็กๆน้อยๆเอออย่าเพิ่งเปิดเผยหมดอะผมเห็นปุ๊บผมนึกถึงแบบตอเลสยังไงอย่างนั้นเลยอะคือมันเป็นยุคลิเวอร์พูลที่หลายๆคนรู้จัก ผมว่าถ้ามันเป็นขาวทั้งวงเลยเหมือนของอาร์เซนอลเนี่ยมันจะดูดีมากๆเลย ก็ไม่ได้แย่นะ เป็นสีแดงที่ถูกต้องอีกด้วย แปด เต็ม สิบ แล้วกันไปที่ชุดเยือน ชุดเยือนเนี่ยโทนอาจจะไม่ได้แตกต่างจากปีนี้มากมายนัก แต่นั่นแหละที่พิเศษเลยก็คือตรงตราสโมสร แล้วก็ตราโลโก้ คือผมชอบนะที่เขาเล่นกับสีแดงแล้วก็สีดำตรงสปอนเซอร์มันดูแบบเป็นอะไรที่พิเศษดีแต่ก็นั่นแหละถึงแม้ว่าผมจะชอบไอ้ลูกเล่นตราสโมสรตราโลโก้กับโลโก้สปอนเซอร์คนละสีกันเนี่ยแต่ก็ขอให้ หกจุดห้า เต็ม สิบ แล้วกันมันก็ไม่ได้มีอะไรมากมายชุดที่สามเนี่ยผมว่าเป็นอะไรที่สวยมากๆนะทั้งสีทั้งสไตล์สีมันจะออกแบบมิ้นมิ้นน้ำทะเลนิดๆและมีสีขาวเข้ามาตัดแล้วก็เลือกใช้ตรา Adidas ในแบบคลาสสิกอีกแล้วเออและผมเพิ่งสังเกตในปีนี้เนี่ยเสื้อสามตัวของลิเวอร์พูลเนี่ยตราสโมสรจะแตกต่างกันออกไปสามตัวเลยก็เป็นอะไรที่พิเศษดีนะสามตัวสามตราสโมสร
Nice.
สำหรับผมให้ตัวนี้ เจ็ดจุดห้า ไปกันที่แมนซิตี้กันบ้างขอสักปีที่จะไม่ทำอะไรเหมือนเด็กน้อยหน่อยมันเหมือนเสื้อทีมที่เราทำในวินนิ่งสมัยก่อนแล้วผมชอบวิดีโอเปิดตัวเขานะคือแบบวิดีโอเปิดตัวเขาเนี่ยทำออกมาดีมากๆเลยสร้างสรรค์มากๆโปรเจกต์ production ของเขาเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณยังไม่เคยดูเนี่ยผมแนะนำให้ไปลองดูคือดีไซน์ของมันนะคือมันไม่ใช่ว่าแบบคาดแล้วมันจะไม่สวย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะแต่ว่าด้วยการที่เขาคาดแบบเนี้ยมันดูแบบดีไซน์มันสิ้นคิดไปสักนิดนึงเหมือนคนเพิ่งแบบว่าเฮ้ยกูเพิ่งทำ Photoshop เป็นเพิ่งเรียนรู้โปรแกรม Photoshop แล้วก็มาทำอ่ะผมว่าก็เป็นหนึ่งตัวที่มันไม่ได้แบบอะไรมากมายก็ขอให้สี่เต็มสิบแล้วกันชุดเยือนทำออกมาให้มันดูสวยก็ได้นี่การที่คุณทำ basic ได้แบบนี้แล้วมันออกมาดีเนี่ยคุณก็ทำได้นี่ไม่ต้องไปลองอะไรแปลกๆไม่ต้องพยายามเป็นแบบเฮ้ยกูเป็นพูม่ากูต้องโดดเด่นตัวนี้เนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งในตัวที่ดีที่สุดเลยนะของแมนซิตี้ในช่วงหลายๆปีที่ผ่านมาสีดำพื้นๆคลาสสิกคอปกมีสีเงินเข้ามาตัดน่าจะเป็นหนึ่งตัวที่ได้รับความสนใจจากแฟนๆเยอะมากๆแน่ๆอ่ะโอเคเขาทำดีแล้วก็ต้องยอมรับแปดเต็มสิบแล้วกันโอเคไปกันต่อชุดที่สามเอาตรงนี้เลยแมนๆเลยนี่คือชุดที่แย่ที่สุดในปีนี้แล้วผมไม่รู้หรอกว่าชุดมันจะเป็นยังไงทีมอื่นๆแต่ผมว่าจะเป็นเสื้อที่แย่ที่สุดในปีนี้สงสัยแจ็คกิลิตไปจีบเมียดีไซเนอร์มั้งมันเลยแค้นเลยออกแบบเสื้อนี้มา
What the fuck?
คือยังไงคือแบบแมนเชสเตอร์มันเป็นเมืองที่แบบว่าอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยเฮ้ยแมนเชสเตอร์ฝนตกนะรู้หรือเปล่าคือมันควรเป็นจุดขายของเสื้องั้นเหรอฝนเนี่ยนะ คือขายความเศร้าให้กับคนอย่างนี้เหรอคือไปเอาเสื้อที่ใส่ใน Club World Cup เนี่ยยังดูดีกว่าเลยไอ้ตัวนั้นไอ้ที่เป็นสายคาดหรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นสีขาวอ่ะคือตัวนั้นนะมันมีเรื่องราวมันมีแบบพอสแนนมันแสดงเห็นความเป็นแมนซิตี้อะไรแบบนั้นนะแต่ตัวเนี้ยคือฝนคือมันเหมือนแบบคุณนั่งในคาเฟ่มองผ่านหน้าต่างในวันที่ฝนตกแบบนี้เอาไป ศูนย์จุดห้า แล้วกันนะขอให้คะแนนความกล้าของมันสักจุดห้าแล้วกันอะนะไปกันที่เพื่อนบ้านแมนยูแมนยูเนี่ยไม่ได้ต่างจากปีนี้มากนะแต่ดูมีรายละเอียดมากขึ้นนะไอ้ตรงเส้นสายบริเวณตัวเนี่ยก็คล้ายๆกับของลิเวอร์ที่มันจะมีเขามีโว
Do me a favor, please. Get out of here.
เขาคุกเขาอย่างเงี้ยมีโค้งมีเว้าและผมว่าสปอนเซอร์ Snapdragon เนี่ยก็ดูโอเคนะไม่ได้ไม่ได้ดูแบบโดดเด่นมากจนเกินไปดูเป็นส่วนหนึ่งของเสื้อดีแปดเต็มสิบแล้วกันต่อไปชุดเยือนชุดเยือนเนี่ยเลือกโทนสีได้ดีมากๆนะถึงแม้ลายมันอาจจะดูแปลกๆไปหน่อยคล้ายๆกับของปีหรือสองปีที่แล้วที่มันเป็นสีน้ำเงินแล้วก็มีลายลายแบบเนี้ยแต่พอมันเป็นสีเนี้ยมันก็ดูไม่ได้โดดเด่นมากจนเกินไปพอที่จะดูได้ติดนิดนึงบริเวณคอเสื้อที่มีรอยตั้งฉากอยู่แบบคล้ายๆตะเกียบวางทับไปอยู่อะไรแบบนั้นนะแต่ผมชอบเสื้อเหย้ามากกว่าก็ขอให้ตัวนี้เจ็ดเต็มสิบแล้วกันชุดที่สามคือเห็นปุ๊บ นึกถึงคันโตน่ายืนเท้าเอวปกคอตั้งอยู่เลยอะตัวเนี้ยมันดูมีความวัยรุ่นมากขึ้น ดูมีความแบบแนวๆอนิเมะสักนิดหนึ่งนะเวลาที่ผมเห็นนะมันเหมือนแบบสีเหลืองที่เขาเลือกเนี่ยมันเป็นเหลืองสดไงมันอาจจะให้ความรู้สึกแบบอนิเมะสักนิดนึงบวกกับสีน้ำเงินเข้ามาตัดเล็กน้อยเนี่ยมันก็เลยทำให้ดูไม่ได้พื้นจนเกินไป ก็ถือว่าเป็นหนึ่งลูกเล่นเลยที่ไอเดียดีมากๆ แปดจุดสอง เต็ม สิบ แล้วกัน ทีมต่อไปนิวคาสเซิลคือเห็นปุ๊บเนี่ยมุมหนึ่งมันก็ดูแปลกใหม่ที่มันมีสีฟ้าเข้ามาตัดนะ แต่ในอีกมุมหนึ่งมันก็ดูสวยดีนะ มันดูแบบวัยรุ่นวัยรุ่นมันเหมือนแบบว่าเวลาที่เราแต่งห้องคอมแล้วก็เอาแถบไฟ แอล อี ดี เข้ามาติดอะต้องรอดูของจริงว่าแบบมันเด่นขนาดไหนมันชัดขนาดไหน คือโอเคแหละของปีนี้มันดูมีความนิวคาสเซิลจ๋าๆดูมีความเท่ดูมีความดิบ อันเนี้ยมันดูเป็นนิวคาสเซิลที่มีความ international มากขึ้น ดูมีความแบบว่าไฮโซมากยิ่งขึ้นอ่ะก็ให้ แปด เต็ม สิบ แล้วกัน ชุดที่ สอง ไม่ต้องถามนะว่าเจ้าของสโมสรเป็นคนชาติอะไร เห็นปุ๊บรู้เลยอ่ะคือแบบเอาใจจัดๆแต่กะว่าปีนี้โบนัสต้องมาแน่ๆ
Oh my.
และไอ้ขึ้นขึ้นบวกกับไอ้โค้งโค้งเว้าๆเนี่ยมันดูเหมือนพื้นรองเท้ายังไงอย่างนั้นอ่ะขอโทษด้วยแล้วกันนะครับถ้าเกิดว่าคุณแบบเป็นแฟนนิวคาสเซิลแต่ผมรู้สึกแบบนั้นจริงๆอ่ะชุดที่ สาม ถือว่าน่าสนใจดีนะตัวนี้คือมันดูมีความคลาสสิกบวกกับทันสมัยในเวลาเดียวกัน สิ่งที่ผมชอบเลยก็คือโทนสีที่เขาเลือกคือโอเคแหละสีส้มมันอาจจะสดไปนิดนึงถ้าต่ำลงมาสักหน่อยหรือว่าเข้มขึ้นไปสักหน่อยเนี่ยมันจะ perfect มากๆแต่โดยรวมเนี่ยผมชอบนะการเล่นสีของปกคอที่เอาสีน้ำเงินสีส้มสีฟ้าเข้ามาแล้วส่วนอื่นๆเนี่ยก็เป็นอะไรที่เรียบง่ายคลาสสิกดูมีคลาสดีตัวนี้ผมชอบเป็นพิเศษก็ขอให้ แปดจุดห้า เต็ม สิบ ไปแล้วกัน ทีมสุดท้ายในพรีเมียร์สเปอร์คือถ้าเกิดอีก สิบ ปี ถ้าคุณไม่ใช่แฟนสเปอร์ แล้วกลับมาถามว่าเฮ้ยเสื้อปีนี้เนี่ยเป็นเสื้อของปีอะไรนะ มันดูเป็นอะไรที่แบบเฮ้ยวนไปวนมาอ่ะเดี๋ยวอีก สอง ปีอ่ะมีแขนสีนี้เดี๋ยวอีก สอง ปีอ่ะเสื้อมีมีแค่บริเวณคอนะ มันก็จะวนๆอยู่ประมาณเนี้ย
Sometimes maybe good, sometimes maybe
การที่คุณทั้งเอาไนกี้แล้วก็ตราสโมสรมาอยู่ตรงกลางเนี่ยมันเป็นเหมือนกับในช่วง สอง ปี สาม ปีที่ผ่านมาเนี่ยเป็นสิ่งที่ฮิตกันแล้วเขาเริ่มที่จะซาซาลงแล้วแต่สเปอร์เนี่ยยังไม่ move on จากตรงเนี้ยก็นั่นแหละพูดอะไรมากไม่ได้ขอให้ ห้า เต็ม สิบ แล้วกันไปที่ชุดเยือนกันต่อ คล้ายกับของแมนซินะแต่ว่าแค่ของสเปอร์เนี่ยอาจจะเรียบกว่า อาจจะไม่ได้มีแบบว่าลูกเล่นอะไรเท่ากับของแมนซิตี้แต่ของสเปอร์เนี่ยจะดำไปหมดเลย ก็มีแค่ตราโลโก้ต่างๆ แค่นั้นเอง เท่ดูดุดี มันน่าจะมีอะไรที่แบบมาเด่นอีกสักนิดหนึ่งบริเวณแขนเอ้ยหรืออะไรเอ้ยเนี่ยและการที่เขาเลือกสีที่มาตัดเป็นสีขาวเนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้ดูพิเศษหรือว่าดูเด่นเหมือนกับของแมนซิตี้หรือว่าผมไม่ได้ชอบเท่ากับของแมนซิตี้อ่ะก็ขอให้ เจ็ด เต็ม สิบ ละกัน ชุด สาม ปกติสเปอร์เนี่ยจะบ้าคลั่งมากๆ คือแบบเดี๋ยวเป็นลายเอ่อกาเล็กซี่บ้างแหละเดี๋ยวเป็นลายรถทับบ้างแหละเดี๋ยวเป็นนู่นเป็นนี่เป็นนั่น ปีนี้เนี่ยก็งงนิดนึงนะซึ่งถามว่าสเปอร์เคยใส่ไหมผมก็เคยเห็นนะแล้วก็เมื่อก่อนเนี่ยชอบใส่อยู่พักหนึ่งในช่วงไอ้แบบ ไอตราสโมสรที่มันเป็นรอยยิ้มอ่ะมีลวดลายเล็กๆน้อยๆตรงตราสโมสรที่เขาเอาตราแบบสมัยก่อนเนี่ยมาใส่ดูไกลๆโลโก้เขาเนี่ยแอบเหมือนของเลเวอร์คูเซ่นสักนิดนึงนะก็ขอให้เจ็ดไปแล้วกันโอเคไปกันต่อสเปนเราจะเริ่มมาจากแอตมาดริดเสื้อเขาดูมีความคลาสสิกและมีคลาสมากนะในปีนี้และผมชอบนะเสื้อทีมที่เป็นลายทางแล้วก็ลายไปต่อข้างหลังเนี่ยผมรู้สึกว่ามันดู complete ดีมันดูแบบว่าเออมันต้องเป็นแบบนี้แหละ เจ็ดจุดห้า เต็มสิบแล้วกันชุดเยือนเนี่ยชุดนี้เนี่ยเป็นชุดที่ดูดีแล้วก็สวยมากๆนะอาจจะเพราะว่าเขาเลือกสีมาเนี่ยได้ดูดีอ่ะคือสำหรับผมนะนี่คือตัวอย่างการทำเสื้อแบบไม่มีลายที่ทำออกมาแล้วดูดีอ่ะคือมันมี texture มันดูเห็นแล้วแบบมันดูมีชีวิตชีวาดีอ่ะเออ แปดจุดห้า เต็มสิบแล้วกันไปที่ชุดที่สามชุดนี้เนี่ยผมขอเรียกว่ากัปตันอเมริกันแล้วกันเพราะว่าโทนสีต่างๆเนี่ยมันใช่เลยอ่ะพอตาสโมสรมาอยู่ตรงกลางแล้วสปอนเซอร์มีทั้งโลโก้มีทั้งชื่อเนี่ยมันเลยดูรกเกินไปหน่อยมันดูเยอะไปนิดสักสักนิดหนึ่งก็ให้สี่แล้วกันทีมต่อไปบาร์เซโลนาหรือบาร์ซ่านั่นเองคือโอเคผมต้องเข้าใจเขาก่อนว่าการทำเสื้อที่เป็นการไล่สีเนี่ยและบวกกับยิ่งเป็นลายทางเนี่ยมันเป็นอะไรที่ยากมากๆนะที่ทำออกมาแล้วดูดีแต่นั่นแหละผมว่าการที่ทำ basic basic ของแบบอย่างของปีเนี่ยมันเป็นอะไรที่ดูดีมากกว่ามันดูแบบเลอะๆยังไงไม่รู้อะแน่นอนเดี๋ยวพอใส่ไปมันอาจจะดูดีขึ้นดูชินตามากขึ้นเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะและยิ่งได้ Spotify มาเป็นสปอนเซอร์นั่นหมายความว่าโลโก้สปอนเซอร์ของคุณเนี่ยจะเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆแต่ณตอนนี้นะผมว่ามันดูแบบไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ก็สี่เต็มสิบแล้วกันไปกันต่อชุดเยือนชุดนี้เนี่ยถือได้ความ clean มากๆชุดนี้เนี่ยเท่าที่ผมอ่านเขาไป collab กับโคบี้ไบรอันคือในมุมนึงเข้าใจแล้วว่าเอออยากจะไปเจาะตลาดอเมริกาจะเจาะตลาดแบบว่าคนที่ดู เอ็น บี เอ อะไรแบบนั้นคือสีสวยเลยนะ clean minimal แล้วก็สีที่มาตัดเนี่ยก็ไม่ได้โดดเด่นมากจนเกินไปเดี๋ยวต้องดูว่ากางเกงเขาจะเป็นยังไงเนาะให้เจ็ดเต็มสิบแล้วกันคืออย่างที่ผมบอกไปนะ Nike เขาเอาคอลเลกชัน Total เก้าสิบ มาคือผมไม่เข้าใจบาซ่าคือสีเนี่ยเออโอเคแหละมันไม่ได้แบบแปลกใหม่เลยแต่ว่ามันก็เคยเห็นอยู่บ้างคือบางคนอาจจะชอบ template แบบนี้นะมันอาจจะนึกถึงความคลาสสิกแต่ผมว่า template เนี่ยมันดูแบบ overrate ไปสักนิดนึงอ่ะโดยเฉพาะยิ่งกับเสื้อบอลคือมันควรจะเป็นแบบเฮ้ยสิ่งที่พิเศษในช่วงเวลาปีปีนั้นโดยเฉพาะอ่ะแต่พอมากลับมาทำใหม่แล้วยิ่งสีแบบแปลกๆสามเต็มสิบแล้วกันไปกันต่อคู่แข่งโดยตรงของบาร์ซ่ากันบ้างเรอัลมาดริดคือเหมือนอาร์เซนอลทุกๆปีเสื้อจะการันตีว่าโอเคอย่างน้อยๆเจ็ดเต็มสิบวะ template เนี่ยก็ลักษณะเดียวกับลิเวอร์เลยกิมมิคของเขาคือเขาเอาสีทองกับสีดำเข้ามาตัดนี่แหละมันเลยทำให้ดูมีอะไรมากยิ่งขึ้นทำให้นึกถึงพี่โดปีแรกๆที่ย้ายไปเลยมันก็ดูมีความเท่ของเขาดีนะแบบโดยเฉพาะยิ่งถ้าเกิดดูใกล้ๆเนี่ยมันจะมีลวดลายของเนื้อผ้าของเขาอะแปดเต็มสิบแล้วกันชุดเยือนเนี่ยทำให้ผมนึกถึงยุคที่สปอนเซอร์หน้าอกเป็นซีเมนต์เนี่ยหรูดูแพงเหมือนเสื้อกอล์ฟมากกว่าเสื้อบอลมันดูมีความแบบ futuristic ก็ถือว่าเป็นอะไรที่แปลกใหม่ดีหนึ่งสิ่งที่ผมไม่ค่อยชอบเลยคือคอจีนของเขาอะคือถ้าเป็นคอปกหรือคอกลมอ่ะหรือคอวีเนี่ยมันก็อาจจะดูดีกว่ากลางๆแล้วกัน หกจุดห้า เต็มสิบ ชุดที่สามนี่คือหนึ่งในชุดที่ผมชอบมากๆเลยนะในปีนี้คือถ้าเกิดวันหนึ่งมีวาสนาได้ Adidas มาเป็นสปอนเซอร์ให้กับ แมนซิตี้ เนี่ยนี่คือสิ่งที่ควรจะทำแต่ไม่รู้ว่าจะมีวันนั้นไหมก็คงจะไม่ละมั้งคงต้องติดกับพูม่าไปตลอดชีวิตนี่แหละ คือผมชอบนะ มันดูมีความคลาสสิก มันดูมีความแบบว่าเฮ้ยไม่ได้เสื้อบอลแบบจ๋าๆ มันยังสามารถที่จะใส่ไปเที่ยวได้ ดูเป็นแบบแฟชั่น ดูเป็นแบบว่าไลฟ์สไตล์ และลวดลายทางๆเนี่ย เนี่ยอะดูอย่างของแมนซิตี้อะ ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะทำลายทางเนี่ยทำแค่นี้ก็พอ มันก็จะดูมีอะไรมากขึ้นแล้ว นี่คือสิ่งที่ถูกต้อง คือถ้าเกิดมันเป็นคอกลมเนี่ย มันจะเป็นอะไรที่ perfect มากๆ แล้วมันจะ สิบ เต็ม สิบ เลย แต่ว่าตอนเนี้ยก็ขอให้ เก้า เต็ม สิบ ไปแล้วกัน น่าจะสูงที่สุดแล้วแหละในปีนี้ถึงตอนนี้นะ ทีนี้เราไปอิตาลีกันบ้าง เดี๋ยวเราเริ่มจากอินเตอร์ก่อนละกัน คืออินเตอร์เนี่ย สองสาม ปีที่ผ่านมาเขาพยายามลองอะไรใหม่ๆนะ อาจจะแบบลายเบี้ยวบ้าง เฉียงบ้าง เอียงบ้าง ซึ่งผมก็พยายามมองนะว่าเฮ้ยมันคือลายอะไรวะ อ่ะก่อนที่ผมจะเฉลยเนี่ย คุณคิดว่าลายของเขามันคือลายอะไร คุณพอที่จะอ่านออกไหม ลายของมันก็คือคำว่าอินเตอร์
You serious?
อินเตอร์ยังไง อ่ะ เดี๋ยวผมขึ้นรูปมาป้าบ โอเคมันก็ใช่แหละ แต่มันเป็นแบบว่าเหมือนพยายามยัดมันเข้าไป หกจุดห้า เต็ม สิบ แล้วกัน ถือว่ามีไอเดียสร้างสรรค์แล้วก็ไม่ได้แย่เหมือนปีก่อนๆ ชุดเยือนเนี่ยมันเหมือนเสื้อในเกมเพสที่คุณได้ชุดแรกๆอ่ะ มันสวยนะ แต่มันเหมาะสมกับเป็นทีมในแบบเอลกัวดอร์ เอลซาวาดอร์อะไรแบบนั้น มันไม่ใช่แบบทีมใหญ่ๆอ่ะ นึกออกไหม ก็ขอให้ ห้า เต็ม สิบ ไปแล้วกัน ทีนี้ชุดที่สามกี้ของบาซ่าก็เป็นเหมือนฮอลแลนด์ไปแล้วใช่ไหม อันเนี้ยก็เป็นเหมือนฮอลแลนด์อีก คือทั้งสีเทาทั้งสีส้ม คือถ้าสีส้มจับคู่กับสีดำโอเค สีเทาจับคู่กับสีขาวหรือสีทองหรืออะไรก็แล้วแต่ มันน่าจะสวยกว่านี้ แต่พอมันเอามาจับคู่ด้วยกันมันดูแปลก สาม เต็ม สิบ ไปแล้วกัน ไปที่โรม่ากันบ้าง คือชุดเหย้าเนี่ยอาจจะไม่ได้เด่นมาก ทั่วไปมันก็คือชุดโรม่า ขอให้ตัวนี้ ห้า เต็ม สิบ แล้วกัน ชุดเยือนของเขาเนี่ยอาจจะได้ไอเดียมาจากสายฟ้าทอ ยิ่งเอาโลโก้หมาป่าแบบนี้มาเนี่ย มันก็ดูเป็นอะไรที่แปลกใหม่ดี โดยรวมเนี่ยมันไม่ได้แย่ไม่ได้ดีก็ หก เต็ม สิบ ไปแล้วกัน แต่นี่ที่ผมอยากจะหยิบโรม่ามาให้ทุกคนดูเลยเนี่ย มันคือชุดนี้ชุดที่สามของเขา มันเป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆ คือมันดูมีความคลาสสิก ดูมีความเท่ คือใส่ไปเที่ยวใส่ไปเดินแบบได้ ดีไซน์ของเขาเนี่ยแม้ว่าจะเป็นเรียบๆ แต่นั่นแหละเรียบๆเนี่ยมันก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะแย่เสมอไปเนี่ยเรียบๆแล้วดูดีก็มีให้ เก้า เต็ม สิบ เลยแล้วกัน ไปต่อที่ยูเว่บ้าง คือผมดูว่ามันมีความวัยรุ่นนะ แต่พอเอาลายทางมาบวกกับลายเล็กลายใหญ่ลายบางลายหนาอะไรแบบเนี้ย แล้วมันยิ่งมาตัดกับสีชมพู คือแค่ลายทางเนี่ยมันก็ดูแน่นเต็มไปหมดแล้วอะและยิ่งมีแถบแขนอีก และยิ่งมีสปอนเซอร์มันเยอะขนาดนั้นอีกเนี่ย คือมันดูแน่นมันดูอึดอัดไปหมด ก็ให้ สาม เต็ม สิบ แล้วกัน ไปกันต่อที่ชุดเยือนของเขา คือมันเหมือนลายผ้าม่านหลุยสักนิดนึง ตามร้านขายผ้าม่านอะไรอย่างนั้นนะถ้าสีพื้นเด่นกว่านี้ไม่ใช่สีฟ้าอาจจะแบบเข้มขึ้นกว่านี้สักหน่อยนึง หรือว่าเป็นสีอื่นเนี่ยที่มันเด่นหน่อยเนี่ย มันก็อาจจะดูเป็นเหมือนแบบชุดเขาเรียกอะไรชุดเที่ยวได้อะแต่ว่าพอมันเป็นสีฟ้าเนี่ยลายมันดูจมอะมันทำให้เสื้อที่มีดีไซน์เนี่ยดูจืดไปหน่อยนึงอะให้ หก เต็ม สิบ แล้วกันตัวนี้ ชุดที่สามอ่ะผมถามหน่อยคุณเห็นแล้วไอ้ลายพื้นเนี่ยคุณนึกถึงอะไร มันคือลายองุ่นที่เขาไปทำไวน์ผมเข้าใจนะว่าอิตาลีเนี่ยชอบไวน์แต่ว่า Why คือสีกับลายเนี่ยโอเคนะ แต่ที่ผมไม่ค่อยเข้าใจก็คือ พื้นของคุณเสื้อของคุณเนี่ยลายมันเยอะอยู่แล้ว แล้วทำไมคุณถึงต้องเอาไอ้บริเวณคอกับบริเวณแขน แล้วก็บริเวณบ่าเนี่ยมาตัดเข้าไปอีก คือแค่พื้นๆเรียบๆเนี่ยมันอาจจะดูสวยดูดีกว่านี้ก็ได้ มันก็ไม่ได้แย่ดีกว่าหลายๆตัวในวันนี้นะ ห้าเต็มสิบแล้วกันตัวนี้ ทีมต่อไปมิลาน มิลานเนี่ยชุดเหย้าออกมาก็ถือว่าทำได้สวยนะ คลาสสิกเรียบคือลวดลายของปีศาจที่ที่คุณเห็นนะคล้ายๆกับของแมนยูนั่นแหละ แต่ว่ามีลวดลายที่มันดูแบบว่าไม่ได้โดดเด่นมากขนาดนั้น แต่ในเวลาเดียวกันเนี่ยก็ยังพอมองเห็นอยู่ตราสโมสรที่จะไม่ใช่สีคลาสสิกไม่ใช่สีเดิมๆนะ แต่จะเป็นสีขาวแดง ซึ่งเขาบอกว่านี่เป็นครั้งแรกเลยนะที่ใช้สี monochrome แบบนี้ ถือว่าใช้ได้ แปดเต็มสิบ ชุดเยือนเนี่ยมันดูแบบมินิมอลอาจจะมินิมอลเกินไปหน่อย มันดูแบบวัยรุ่นเท่ๆ ตรงกลางเนี่ยอาจจะสวยกว่านี้ได้เยอะ อาจจะมี detail หน่อย แต่ว่ามันก็ไม่ได้แย่ มันแค่เหมือนแบบแนวเสื้อซ้อมเสื้อวอร์มสักนิดนึงอ่ะ ให้ หกจุดห้า เต็มสิบแล้วกัน ชุดที่สาม ชุดนี้เนี่ยผมนึกถึงบราซิล นึกถึงออสเตรเลียอะไรแบบนั้นอ่ะ มันดูแบบน่าจะเป็นสีที่เหมาะกับชุดหน้าประตูมากกว่า ขอให้ ห้า เต็มสิบแล้วกัน ไปที่เยอรมันกันบ้างเราจะเริ่มกับบาเยิร์นกันก่อน ก่อนหน้านี้เนี่ยเราเห็นบาเยิร์นพยายามลองอะไรใหม่ๆ พอเข้าใจแหละ เนื่องจากมันเป็นสีขาวสีแดงพื้นๆเลยเนี่ย เขาก็ต้องลองลายทางอะไรใหม่ๆ อาจจะสีขาวบ้าง สีแดงมาเป็นหลักบ้าง แต่ในปีนี้คือผมว่ามันเป็นอะไรที่แปลกมากๆ แปลกขนาดที่แฟนบอลอัลตร้าของเขาเนี่ยประท้วงชูป้ายบอกว่าเฮ้ยเสื้อบอลทีมกูเนี่ยเป็นของเล่นของมึงหรือไง เหมือนแบบพยายามจะส่งสารถึง Adidas อะไรแบบนั้นน่ะ คือเห็นปุ๊บเนี่ยมันทำให้นึกถึงรูปตัว เอ็ม อ่ะแบบอิลสลิกอ่ะแบบขยับขาเป็นรูปตัว เอ็ม อะไรประมาณนั้นน่ะ มันน่าจะเป็นไอเดียที่ดีในหัวของดีไซเนอร์ แต่มันควรที่จะอยู่ในนั้นต่อไป หนึ่งเต็มสิบแล้วกัน ต่อไปชุดเยือน ชุดเยือนเนี่ยมันเหมือนเวลาที่คุณเล่น เอส เอฟ แล้วได้ยิงแบบ headshot ห้าหัวติดกัน แล้วคุณได้แบบ sniper ที่มันเป็นลายพิเศษพิเศษมาเล่นอ่ะ
Come on now, dog.
คือมันดูจับจุดไม่ได้ มันดูเลอะเทอะไปหมดอะเมื่อกี้เท่าไหร่ให้สอง อันนี้เอาไปสี่แล้วกัน อ่ะโอเค มันยังดูไม่ได้แย่มาก แต่ว่ามันอาจจะดูเยอะดูเลอะไปหน่อย ชุดที่สาม มันดูมีความเท่ มันดูมีความ modern มันดูมีคลาสดี แล้วก็ detail detail เล็กๆ น้อยๆ บริเวณคอเสื้อเนี่ย มันก็เป็นอะไรที่ดีมากๆเลย คือเนี่ยบางทีความคิดเยอะของดีไซเนอร์ไป คุณลองคิดภาพถ้าเกิดอันเนี้ยเป็นเสื้อสีแดง แล้วก็ลายอื่นบริเวณอื่นเนี่ยเป็นสีขาวบ้างเป็นสีเงินเข้าไปตัด ผมว่ามันน่าจะดูดีกว่าเสื้อปีนี้ของเขาอะคิดเห็นยังไงก็ลองคอมเมนต์บอกผมหน่อยแล้วกัน ต่อไปดอร์ทมุนด์ไม่มีทีมไหนที่เข้าใจแฟนแมนซิตี้เท่ากับแฟนดอร์ทมุนด์อีกแล้ว
My disappointment is immeasurable, and my day is ruined.
อย่างน้อยๆเรารู้ว่าเฮ้ยเรามีคนที่ suffer ไปกับเรา มีคนที่ทรมานไปกับเราอ่ะคือเขาบอกว่าเสื้อตัวเนี้ยทำมาเพื่อระลึกถึงหรือย้อนยุคในช่วงปี เก้าสิบสาม ถึง เก้าสิบสี่ แต่สำหรับผมนะเขาเลือกปีได้ห่วยมากอะปีที่เขาเลือกมาเนี่ยก็ใช่ว่าเสื้อมันจะดูดีอะนึกออกไหมคือมันเหมือน intro ช่อง YouTube ของเด็ก สิบสี่ อะไรประมาณนั้นน่ะก็ให้ สอง เต็ม สิบ แล้วกัน ชุดเยือนเนี่ยยิ่งหนักเข้าไปอีก สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็เป็นสีเหลืองเหมือนกัน แล้วจะมีชุดเยือนไปเพื่ออะไรแล้วมันจะแบบได้ใส่ตอนไหน แล้วลายเนี่ยมันก็ดูสับสนไปหมดอ่ะมันเหมือนคุณให้กระดาษเด็กคนหนึ่ง แล้วก็บอกว่าอ่ะตัดมาฟุบฟับฟุบฟับออกเป็นลายอะไร แล้วคุณก็เอามาทับแล้วก็ระบายสีตามช่องเลยก็ให้หนึ่งเต็มสิบไปแล้วกันอ่ะดีกว่าชุดสามของแมนซิตี้หน่อย ชุดสุดท้ายชุดที่สามน่าจะดูดีสุดแล้ว เพราะมันเป็นอะไรที่ธรรมดาแล้วก็ basic สุดแล้ว คุณมาเล่นสี คุณมาเล่นลาย คุณมาเล่นความแบบ basic basic ก็ทำออกมาดูดีได้นี่ ถือว่าดีแบบแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงในสามตัวนี้ ทีมสุดท้ายปารีสคือถ้าดูไกลๆเนี่ยมันอาจจะดูไม่ค่อยแตกต่างเท่าไหร่ แต่พอดูใกล้ๆเนี่ยเราจะเห็นเหมือนเป็นลายกากบาท ที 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 ซึ่งจากที่เขาบอกเนี่ยมันคือลายหอไอเฟลสำหรับผมนะถ้าเกิดว่าบริเวณคอเนี่ยอาจจะมีสีทองเข้ามาตัดสักหน่อยนึงมันก็จะดูชัดมากยิ่งขึ้นดูป๊อปมากยิ่งขึ้นถ้าตอนเนี้ยมันก็ไม่ได้ดูแย่ดู clean ดูเนี้ยบดูเท่ก็ให้แปดเต็มสิบละกัน ชุดเยือนเหมือนเราเคยเห็นมาก่อนนะ คือมันเป็นลายพู่กันที่คุณเอามาวาดเป็นเหมือนหอไอเฟลอะแล้วผมว่ามันดูแบบถูกใช้มาบ่อยจนเกินไปในช่วงหลังๆอะแล้วก็เลยดูไม่ได้แบบพิเศษหรือดูไม่ได้แบบว้าวอะไรขนาดนั้นนะแต่ก็ไม่ได้แย่เลยหกเต็มสิบชุดที่สามเป็นทีมใหญ่อีกทีมหนึ่งที่ใช้ในคอลเลกชันนี้แต่มันเหมือนเกาหลีใต้ที่ปีที่ทุกคนรู้จักกันอะคือโอเคพอเป็นสีแดงกับสีน้ำเงินมันอาจจะไม่ได้เลวร้ายเท่ากับของบาร์ซ่าของอินเตอร์อะไรแบบนั้น บางทีไอ้เสื้อพวกนี้มันต้องใส่ลงไปเว้ยแล้วแล้วพอเราเห็นบ่อยๆเนี่ยเราอาจจะ get feeling ของมันอะแต่ถ้าตอนเนี้ยผมขอให้ห้าเต็มสิบไปก่อนแล้วกันเออแล้วผมถามหน่อยถ้าเกิดว่าผมทำช่องอีกช่องหนึ่งเกี่ยวกับฟุตบอลเนี่ยอยากจะสนใจดูกันไหมแล้วก็ควรที่จะทำเป็นแนวไหนแนวเล่าเรื่องหรือว่าแนวแบบวิเคราะห์หรืออะไรดีก็คอมเมนต์ไอเดียบอกผมข้างล่างหน่อยแล้วกันนะครับ แล้วคุณล่ะชอบเสื้อทีมไหนชุดไหนมากที่สุด แล้วก็ไม่ชอบชุดไหนมากที่สุด คอมเมนต์บอกผมข้างล่างหน่อยแล้วกันนะครับ อยากจะรู้ว่าคนอื่นๆเนี่ยคิดยังไงกันบ้าง ลองไปวิเคราะห์วิจารณ์พูดคุยกันได้ว่าเฮ้ยคุณเห็นแล้วเนี่ยคุณนึกถึงอะไรสำหรับวันนี้ขอให้ทุกคนมีวันที่ดี Good bye น้ำจะท่วมไหมเนี่ยฝนยังตกไม่หยุดเลย